เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ป๋อง PeoGeo Gamer นะครับ แล้วก็วันนี้จะมาตีบอสเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเหนือกว่าคราวที่แล้วแน่นอน โดยทีมที่เลือกนะ
Here, let me help you.
ครับผมผมก็จะปรับไปเป็นทีมธาตุไฟฟ้านะครับ แต่ว่า นักธนูตัวสุดท้ายของผมมันยังเลเวลน้อยอยู่นะ
There's still a long road ahead.
ก็ เอาธาตุลมไปแทนละกันนะครับ ก็ตัวหลักๆก็คงจะใช้แต่แค่ลาเซอร์นะครับผม ตัวอื่นๆเอาไว้ support พอนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไป ปุ้ม อันนี้นะครับที่สาเหตุที่ใช้ลาเซอร์มาตีนะครับ เพราะว่าธาตุไฟฟ้านะครับ จะทำปฏิกิริยากับน้ำแข็งค่อนข้างรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้น damage จะจะทำให้เกราะแตกนะครับ เมื่อเกราะแตกปุ๊บต้นไม้จะติด stun นะครับผม นี่นะครับสังเกตที่หลอดสีฟ้านะครับปึ๊บต้นไม้ก็จะร่วงลงมาให้เราตบฟรีๆนะครับ จังหวะนี้ก็ซอย damage ได้เต็มที่นะครับ แป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้ว อืมอันนี้ผมมีไป up level ดาบมานิดหน่อยนะครับ ก็เลยตีแรงขึ้นด้วยนะครับ จากคลิปคราวที่แล้วที่ตีเบาๆใช่ไหม เพราะว่าของยังไม่ถึงไง ตอนนี้ของถึงแล้ว damage สะใจมากฮะ ผมชอบลาเซอร์มากเลยตอนนี้ <laughs> damage โคตรโคตรแรง แบบติดหลักพันก็มีอ่ะ อืม เอาเข้าไป โอ๊ย ตบ หลบดีๆนะครับ จังหวะนี้ ใกล้แล้วอ่ะ อืม แน่แป๊บเดียวร่วงนะครับผม แล้วก็เห็นไหมสำหรับธาตุไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปบอสตัวถัดไปกันต่อนะครับผม ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะอ่าได้ของประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเกรดตัวละครนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปล่าบอสตัวอื่นๆนะครับ เพื่อด้วยความรวดเร็วนะครับ จะได้ล่าไอเทมมาอัปเกรดตัวละครได้อย่างมีประสิทธิภาพกันนะครับผมไปโดยบอสตัวนี้จะอยู่ทางด้านขวานะครับ ชื่อ Electro Hypothesis นะครับผม ตัวนี้จะเป็นธาตุธาตุไฟฟ้านะครับผม ซึ่งตัวนี้อยู่ตรงนี้นะ เพื่อนๆสามารถมาล่ากันได้นะครับผม ซึ่งทีมที่จะใช้เนี่ยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย นะครับ จะใช้เป็นทีมธาตุไฟแทนนะครับ เก็บ ulti ของเขาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมนะครับ เมื่อตี damage มาจนถึงปัจจุบันขณะนี้แล้ว ulti ที่เรากักไว้แต่แรกจะมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับน้อง อ่า ตัวหอกธาตุไฟน้องเสี่ยวหลิงของเรานะครับ เดี๋ยวเราเรากักเอาไว้จนนาทีสุดท้ายนะครับ ไม่ใช้นะครับ พอทำ damage มาจนถึงตอนนี้แล้ว น้องจะช่วยเราอย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม เอาละครับเต็มตัว กดออกมาเลยครับ นี่ครับไม่ต้องตี ไม่ต้องตี แตกแล้วครับ โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะเรียบร้อยนะครับสำหรับบอสธาตุไฟฟ้านะครับ จัดการง่ายๆแบบนี้นะครับ กัก ulti เอาไว้นะครับผม เราเราจะไปลุยตัวต่อไปกันเลย อ่านะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับธาตุลมนะครับ แวบมานะครับ เร็วมากเลยนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็เข้ามานะครับ แล้วก็ทำ damage เหมือนเดิมนะครับผม ก็ทยอยคอยหลบดีๆนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีไปดูคลิปแรกได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมเก่งขึ้นแล้ว แอะ อืม โอ้ย พอตีมาเรื่อยๆนะครับ จนเลือดใกล้หมดนะครับ บอสจะปล่อยผลึกออกมาลอยเต็มฟ้าไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ จังหวะนี้นะครับ บอสจะมาตรงกลางนะครับ แล้วก็ปล่อยลมออกมานะครับ ให้เราบิน แล้วทำการเก็บผลึก ธาตุลมที่ลอยอยู่บนฟ้าแบบนั้นให้หมดนะครับ เพื่อที่จะไม่ไปรีเลือดบอสนะครับ เร็ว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 อ่ะเก็บครบแล้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถพิชิตบอสได้เลยนะครับผม เต็มตัว จังหวะสุดท้ายนี้เราจะพิชิตบอสได้แล้วนะครับ โอ้ยโอ้ย
I taste blood.
นี่นะ อืออือ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับบอสธาตุลมนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยบอสตัวต่อไปกันเลยนะครับผมก็คือบอสธาตุหินนะ แต่ว่าผมยังไม่เคยไปเลยนะครับผม ก็วิธีเดินนะครับ ก็จะต้องลงไปจากทางด้านนี้นะครับเลี้ยวซ้ายไปทางนู้นก็ลงไปข้างล่างนะครับ อันนี้มาจนถึงด้านนี้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้เปิดเห็นไหมก็เราจะต้องไปตรงนู้นก่อนนะครับ แวบ มาอย่างรวดเร็วนะฮะ ก็มาถึงแล้วนะสำหรับจุดที่เราจะต้องทำการบินอัตโนมัติ <laughs> นะครับ เราจะไปทางเกาะข้างหน้าทางนู้นนะครับผม ซึ่งจะต้องบินไปก่อนในครั้งแรกนะครับผม เพราะเรายังไม่ได้สามารถเปิดจุด teleport นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องบินไปนั่นคือจุดเป้าหมายของเรานะครับ อันนี้ก็จะ ให้บินข้ามเกาะค่อยๆทยอยไปตามอย่างนี้นะครับ ไปจุดนี้ แล้วก็อ่าเดี๋ยว mark ก่อน mark นี้นะ mark นี้ แล้วก็ไป mark นั้นนะครับแล้วเราจะไปถึงบอสนะครับ แต่แล้วก็ด้านขวามี dungeon อยู่ด้วยนะครับ ก็โอเค ถ้าเดี๋ยวพร้อมกันแล้วเราก็จะบินตามจุดนี้ไปเรื่อยๆ จนไปถึงบอส โอเค กระโดดจากหน้าผาทางนี้นะฮะหันไปทางด้านนู้นนะครับ เต็มตัวไป ลมเย็นมากเลย นะครับโดยระหว่างทางก็น่าจะมีมอนมีกล่องให้เก็บนะฮะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยไปอันนี้เป็นวิธีไปครั้งแรกนะอย่าว่ายน้ำนะไม่งั้นเดี๋ยวจมน้ำตายนะครับผมโอเค <laughs> โอเคตรงนั้นมีของครับเดี๋ยวเราลงไปกระทืบกันแป๊บ อือ อ้าว อืออือติดแข็งเลยไอ้บ้า โอเคนะครับจากนี้ก็ ค่อยๆ เลาะตามเกาะไปเรื่อยๆนะครับ ไปตามทางนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะถึง บอสมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเราจะตีไหวไหมนะครับบอสตัวนี้ชื่อว่า Geo Hypothesis อยู่ทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปตีกันเลยนะครับก็ ยังไม่รู้ยังไม่เคยลอง งั้นเรามาลองกันเถอะนะฮะ ธาตุดิน อย่างนั้นเหรอ อ๋อโอเคนะครับก็คือเป็นธาตุดิน นะครับแล้วก็มีเกราะไม่สามารถทำลายรังได้มันคืออะไรกันนะ
Opening box of Adepti tricks.
โอ้มันไล่เสาออกมานะครับ คงต้องทำลายเสานี้ก่อนมั้ง เอา ลาเซอร์มาตีดีกว่าแรงตีเสาน่าจะเข้าเยอะกว่า ตีไป เธอทำอะไรอ่ะ อุ้ย โอ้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 แรงแรงโดนแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนี่ไงล่วงมาแล้วโดนซะหน่อยไหมล่ะอืม อืม อืมอืมอืม ตบเข้าไป ตบตบตบเข้าไป ธาตุดินเหรอถึกใช่ไหม เราไปตีเสาถัดไปกันดีกว่าครับ โอ๊ยโอ๊ยมุมกล้องมุมกล้องแป๊บแป๊บ โอเคลุยไปเลยตามเสาแบบนี้ ตามเสาไปเรื่อยๆตามเสาเข้าไป ไม่ต้องเล่น อืม อุ๊ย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 โอ๊ยว่าอะไรแล้วแวบๆเอาใหม่เออเออเออ เฮ้ยมันหนีไปเสานู้นเหรอ เฮ้ยมันหนีไปเสานู้นจริง อุ้ยหลบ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  อือหืออือหือ นี่ครับนี่นี่ นี่นี่นี่ นี่หนีเหรอ หมุนหมุนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหนีหนีหนีก่อนหนีก่อนโอ้ย หลบ ได้ดีไม่ล้ม อืม ลุยเข้าไป ล่วง ล่วงลงเออนี่แหละ เอาเว้ยเสาหมดยังเสาหมด แล้ว ยัง เสา หมดยัง ไปตรงกลางแน่เลย อุ้ยนี่ไงเนี่ยเราคงต้องตีเสาถูกต้อง ตบตบให้หมด ตบ ตบ ตบให้หมดตบเสา อือ ไม่ทันแน่เลยอ่านั่น มันรีกลับไปแล้วไม่เป็นไรเอาใหม่อีกนิดเดียว สู้ๆน่าจะเหลือเสาเดียวแล้วแหละ อืออุ้ยมันไล่เสาขึ้นมาใหม่ แต่อันนี้ก็แค่ล่วงลงมาให้เราสับถูกไหม มันจะทำอะไรวะถอยออกมาก่อน ทำอะไรอะ อ่าเข้าไปต่อ อืม แน่แน่ แน่ มาแล้ว หลบ ไม่โดนไม่ได้แอมหลอก มุมกล้องมุมกล้องอือล่วงลงมาแล้วเอาใหม่ เหลือเสาเดียว เสา ใช่ไหม นั่นไงเหลือเสาเดียวแล้ว อือ อืออืออือ อืออือเรียบร้อยครับแตก วู้ โอเคนะครับก็ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับบอส Geo Hypothesis นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรใหม่ๆก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ